เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ให้ป๊าดูเร็ว นี่ <laughs> กินด้วย หนูจะลองชิมดูนะ มันก็เย็นๆอยู่ ก็เย็นๆอยู่นะ ลูกใหญ่โต เฮ้ยแมงวัน ไม่โดนเหรอน่ะฮะ ยังมีชีวิตรอดอยู่ได้ ว้าว เออ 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 เออถ่ายเป็นรูปให้หน่อย เฮ้ย กินอีก
เดี๋ยวรูปค่อยถ่าย
เออ เฮ้ยหล่นอุ้ยเย็นมือ ดูบ้านอื่นกันปะ ว้าว บ้านเราเลี้ยงสดฝรั่งสนุก บ้านคุณยาย บ้านคุณยายสวยอ่ะ โอ้ย พังหมดเลย ไม่ไหวแล้วป้า เย็นมือ แต่แบบที่มันเย็นมือเกินไป นี่นี่อันนี้ นี่นี่อ่ะ
โอ้ฟ้าก็ได้ถังหนึ่งเต็มเต็ม
นี่
โอ้ลูกใหญ่เนาะ
เฉพาะลูกใหญ่ๆ
นี่ลูกใหญ่ละ
นี่ไงฝั่งเนี้ยต้น
ลูกใหญ่ครับ
อืม ดอน
เนี่ยลูกใหญ่
โอ้จริงด้วย
ตอนอยู่อเมริกาไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ ใช่ไหม
ไปดูอีกบ้านหนึ่งสิครับ